ปาดค่าตัวแพงเฟอร์ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าในงบการเงินของ YG เขาได้แสดงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการต่อสัญญาพิเศษศิลปินนะคะเป็นจำนวน 41.185 พันล้านวอนซึ่งแฟนคลับเขาก็มาเมาส์กันว่านั่นก็หมายถึงว่าสี่สาว BLACKPINK ได้รับค่าต่อสัญญากลุ่มเป็นเงินประมาณคนละ 10 พันล้านวอน oh my god ซึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณ270 กว่าล้านเลขอาจจะคลาดเคลื่อนเนาะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเอาไปตีเป็นมูลค่าที่แปลค่าเงินนะคะ270 กว่านะคะไม่ธรรมดา oh my god รวยมากๆแค่ขายเสื้อขายสินค้า collab ต่างๆที่ไป collab กับศิลปินมากมายนะคะก็ได้เงินคืนแล้วใช่ไหม YG นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ YG เขาก็เพิ่งมาประกาศใช่ไหมว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะประกาศข่าวดีเร็วๆนี้เกี่ยวกับ BLACKPINK ซึ่งหลายคนก็คาดว่าภายในปีนี้หรือเปล่าไม่รู้จริงๆค่ะแต่ล่าสุดนั้นทาคาชิมุราคามิ X BLACKPINK ก็เริ่มออกมาอีกแล้วนะคะล่าสุดนี้ค่ะมีการเปิดเผยซึ่งก็เป็นการ collab กันนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะมีบงกระเป๋าเสื้อ hoodie เสื้อสเวตเตอร์เสื้อยืดมาหมดเลยค่ะแม่โดยแท่งไฟอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นว่า 4,000 กว่าเลยนะโอ้โหเอาดีๆถ้าแฟนคลับเข้าไปซื้อเนี่ยก็จะต้องมีคอนเสิร์ตให้ชมเปล่าบงนี่ 4,427 บาทเห็นว่ายังไม่รวมภาษีนะคะยังไม่รวมค่าส่งด้วยแต่ว่าแต่ละลายที่เขา collab ออกมากับคุณทาคาชิเนี่ยค่ะแอดว่าสวยนะน่ารักมากเพื่อใครสนใจตอนนี้ก็มีหลายร้านเลยนะที่เริ่มเปิด pre-order กันแล้วและเมื่อไรล่ะคะจะให้ comeback ซื้อมาดองกันว่าอย่างนั้นหรือว่ายังไงช่วงนี้เสื้อ collab ก็มามากมายค่ะประยงบงก็ collab ซื้อมาเกียมตัวใช่ไหมคะเพื่อที่จะไปคอนเสิร์ต BLACKPINK บงมาใหม่ค่ะยังไม่ประกาศ comeback ยังไม่ประกาศทัวร์แต่ขายบงแล้วจ้าอาจจะมีข่าวดีก็เป็นได้
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of